We will have the full version between seven to ten of May. Uh, we will start at seven p m.
พรุ่งนี้ยังมีกิจกรรมให้พวกเราได้ชมกันหลากหลายนะครับเอาละครับลำดับต่อจากนี้ไปครับเชิญท่านผู้มีเกียรติชมการแสดงประกอบแสงเสียงและสื่อผสมครับชุดกำเนิดแม่น้ำโขงมหานทีบทและกำกับการแสดงโดยนายยอดยิ่งราชตั้งใจนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายที่ปรึกษาด้านการแสดงครับ อาจารย์สมโพธิอินทรกำแหงครับผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการแสดง
Ladies and gentlemen, the next show, I would like to invite the lights and sound. I hope you enjoy the sound of the origin of Mekong River from Nong Khai. That's time to great show. Ladies and gentlemen, welcome to the origin of Mekong River.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงครับ
มีตำนานกล่าวว่าณเมืองหนองแส พญานาคสองตน นามสุทโธนาคราชและสุวรรณนาคราช ได้แบ่งพื้นที่ปกครองคนละกึ่ง ทั้งสองมีบริวารนาคอยู่ข้างละห้าร้อย ทั้งสองปกครองเมืองอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่มีข้อตกลงกันอยู่ว่า ถ้าเมื่อฝ่ายใดออกไปล่าสัตว์หาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไม่ไป เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดการกระทบกระทั่งกัน และเมื่อฝ่ายที่ออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาได้นั้น ให้นำมาแบ่งกันอย่างละครึ่ง เมื่อถึงคราวสุโธนาคได้ออกไปล่าสัตว์หาอาหารได้เนื้อช้างมา จึงนำเนื้อช้างที่ได้แบ่งให้สุวรรณนาค พร้อมทั้งนำขนของช้างไปยืนยันว่าเป็นเนื้อช้างจริง อีกครั้งที่สุวรรณนาคออกไปล่าสัตว์หาอาหารอีก ครั้งนี้ได้เม่นมาเป็นอาหาร จึงได้นำเนื้อเม่นและขนของเม่นไปมอบให้แก่สุทโธนาคเหมือนเช่นเคย แต่สุทโธนาคกลับแสดงความไม่พอใจ เพราะเมื่อดูจากขนของเม่นที่มีขนาดใหญ่กว่าขนของช้าง ปริมาณเนื้อที่ได้ก็ควรมีมากกว่าเนื้อของช้าง แต่ปริมาณเนื้อนั้นกลับมีน้อยกว่ามากนัก จึงคิดว่าสุวรรณนาคไม่มีความซื่อสัตย์ ฝ่ายสุวรรณนาคพยายามอธิบายอย่างไรก็ไม่เป็นผล จึงเกิดสงครามระหว่างสุทโธนาคและสุวรรณนาค ทั้งสองฝ่ายได้นำไพร่พล ที่มีเข้าประหัตประหารกัน
ดูกรทั้งสองรา เจ้าพาราแห่งนาที เหตุใดมาราวี จนวารีสั่นสะเทือน สองเจ้าเคยรักกัน ความสัมพันธ์เปรียบเสมือน ชั่วกับการปีเดือน สัมพันธ์เพื่อนมานมนาน
ครั้นพระอินทร์ได้ฟังคำบอกเล่าจากพระยาสุโธนาคและคำปฏิเสธในข้อกล่าวหาของพญาสุวรรณนาคแล้ว จึงขอให้ทั้งสองนาคราชเลิกแล้วต่อกัน แต่ด้วยโทสะจริตแห่งสุโธนาคและด้วยทิฏฐิจริตแห่งสุวรรณนาคทั้งสองหาได้เชื่อคำขอแห่งองค์อินทราไม่ ในที่สุดเพื่อให้เกิดความสงบแก่สามโลก พระอินทร์จึงได้ตรัสแก่นาคทั้งสองว่า
เอาเถอะทั้งสองนาคา จงฟังวาจาที่ข้าจะเอ่ยวจี ขอให้สองเท้านาคี จงแสดงฤทธีขุดคุยแทรกแผ่นพสุธา ผู้ใดขุดให้ธารา สู่ท้องมหาสมุทรได้ดังใจจง สิ่งของที่เจ้าประสงค์ ดังเจตจำนง ปราบึกข้าให้กำนัน ข้าขอรับคำจำนำแห่งองค์เทวันผู้ครองสวรรค์ดาวดึงส์
เมื่อทั้งสองได้รับเทวบัญชาแห่งองค์อินทร์แล้ว สองพญานาคราชจึงสั่งให้บริวารช่วยกันขุดแผ่นดินจากหนองแสสู่ท้องทะเลองค์ท้าวสุวรรณนาคราชได้พาบริวารขุดแผ่นดินทำการสร้างแม่น้ำขึ้นทางทิศใต้ของหนองแส ด้วยสุวรรณนาคมีความละเอียดและใจเย็น แม่น้ำที่สร้างขึ้นจึงมีความตรงกว่าแม่น้ำทุกสายกลายเป็นแม่น้ำน่านมาจนถึงปัจจุบัน ข้างฝ่ายสุโธนาคราช ก็ได้พาเหล่านาคบริวาร ข้ามแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองแส และด้วยความที่สุโธนาคมีนิสัยใจร้อน อันเป็นโทสะนิสัยแห่งตน เมื่อพบเจอภูเขากั้นทางแม่น้ำ ก็จะทำการหลบหลีกลดเลี้ยวไม่ตรงแนว จึงเกิดเป็น แม่น้ำโขงมหานที